ศูนย์บรรเทาทุกข์ผี คลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ถูกถ่ายไว้โดยครอบครัวของแขกรับเชิญ ซึ่งจะมาพูดคุยกับเราในช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
เรื่องราวศูนย์บรรเทาทุกข์ผีในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ
คือว่าไม่ใช่ครอบครัวหนึ่งนะครับครอบครัวผมเองครับพี่
ครอบครัว มีอยู่ทั้งหมดกี่คนครับ
ก็ประมาณ3-4 คนนะครับ
4 คน
3 คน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 ดีครับ
4 คน
อ่ะให้4 คนก็ได้
ใช่ไหมมีใครบ้างฮะ
ก็มีผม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 แล้วก็มีผมเนี่ยแหละครับ
และสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวเป็นไงบ้างครับ
ก็ร่ำรวยดีนะครับอาชีพที่ทำตอนนี้ก็คือเก็บขวดเก็บขยะขายตามท้องถนนอย่างเงี้ย
หลังจากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยที่บ้านเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็มีแต่คนอยากจะเดินเข้าไปตบเกณฑ์มันนะครับแต่ไม่ค่อยมีใครกล้าเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเด็ก แต่ด้วยความทนไม่ไหวผมก็เลยเดินไปตบมันทีนึง แล้วสักพักหนึ่งมันก็ไปนอนอยู่กับพื้นครับ เป็นไงล่ะพี่ผมเก่งไหมล่ะครับ เดี๋ยวนะครับทำไมไม่ทราบว่าพี่ป๋องต้องทำหน้า อย่างเงี้ยใส่ผมด้วยครับ พี่จะเลิกทำได้ไหมครับ เลิกทำนะครับ เลิกได้แล้วนะครับพี่ แล้วยังไม่หยุดอีก ถ้าพี่เกิดยังไม่หยุดทำผมจะขออนุญาตตบหน้าเมะพี่สักทีหนึ่งนะครับ พี่จะหยุดพูดแล้วใช่ไหมครับ งั้นผมขออนุญาตตบเลยแล้วกันนะครับ คือสิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่าทำไมน้องเขาถึงไม่ฟื้นมาสักทีครับทั้งๆที่โดนตบไปแค่ทีเดียวเอง
นอนนิ่งเลยแต่ยังไม่เสียชีวิต
ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับพี่แค่โดนตบแค่เนี้ยมันจะถึงกับเสียชีวิตเลยเหรอครับพี่
ทางนั้นเราขออนุญาตเชิญคุณดิวจิตสัมผัสมาพูดคุยเรานะ
เออรอตอนเนี้ยแหละ
ผมจะไม่ค่อยให้เชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะ
ครับผม
อาการป่วยในครั้งนี้เนี่ยถ้าในความเชื่อของศาสนาอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผลกรรมที่เขาเคยทำมา
ไม่ใช่ผลกงผลกรรมอะไรหรอกครับผมไปตบมันเองนี่แหละครับ
ตอนนี้น้องเขายังอยู่ที่บ้านนะครับ
โถไม่ต้องบอกก็รู้ครับน้องผมอยู่ที่บ้านตั้งนานแล้วครับคุณริว คุณริวครับสรุปแล้วน้องผมจะฟื้นไหมเนี่ย
ผมว่าผมต้องไปดู
โถไม่ต้องไปดูหรอกครับคุณริว
ผมว่าผมต้องไปดู
ผมเตรียมคลิปมาแล้วครับคุณริวอยากดูไหมครับ ถ้าอย่างนั้นก็จงเสพ
มันไม่มีเมาส์
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณริว
คุณริวได้รู้สึกถึงความตกใจในคลิปนี้เป็นอย่างมาก ต้องเอาไว้ติดตามต่อ part 2สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ